สวัสดีครับ วันนี้พี่อุ้มกับพี่เปิ้ลนะครับ ทีมงาน Home for You จะพามาชมบ้านทาวน์โฮมสวยๆนะครับ เป็นทาวน์โฮมสองชั้นในเขตมาบยางพรซอยสองนะครับ จะบอกว่าตรงนี้เป็นอภิมหึมามหาโครงการมากๆเลยนะครับ มีบ้านหลายร้อยหลังนะครับ แล้วก็มีส่วนกลางที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ มีสโมสร ฟุตบอล มีสระว่ายน้ำ มีฟิตเนส มียิมนะครับ คือบอกได้เลยว่าจัดเต็มแล้วก็ครบถ้วนมากๆเลยครับ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปชมภายในบ้านกันเลยดีกว่านะครับป่ะนี่นะครับ ด้านในบอกได้เลยว่าจัดเต็มนะครับ ห้องโถงนี่กว้างมากนะครับผม แล้วก็ด้านหลังนี่จะเป็นส่วนของโซนครัวนะครับ เปิดประตูออกไปด้านหลังนี่ก็จะเป็นส่วนของปั๊มน้ำแล้วก็ถังสำรองน้ำนะครับป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปชมในส่วนของชั้นสองต่อดีกว่าเนาะ ตัวห้องด้านบนนี่สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็สามารถเปิดระเบียงรับลมชมวิวได้เลยนะครับ บอกว่าตรงนี้การเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลย ถ้าลูกค้าคนไหนนะครับที่อยากได้บ้านในโซนปลวกแดงนะครับ อยากได้บ้านในโซนปลวกแดงเนี่ยทักหาพี่เปิ้ลกับพี่อุ้มได้เลยนะครับ พวกเรามีบริการและปิดหนี้ให้ฟรี แล้วก็ดำเนินเอกสารให้ฟรีทุกๆขั้นตอนจนกว่าลูกค้าจะได้บ้านเลยนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ